สิบแปด พฤติกรรมที่บอกว่าใครมีอาการผู้ใหญ่ออทิสติก หนึ่ง เลี่ยงการสบตา สบตาคนอื่นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ หรือไม่ก็สบตาแบบฝืนๆ พยายามทำตัวให้เหมือนปกติ สอง อ่านสีหน้าคนอื่นและจับสังเกตน้ำเสียงคนอื่นไม่เป็น แยกไม่ออกว่าคนอื่นกำลังล้อเล่น ประชด หรือว่าจริงจัง สาม พูดตรงเกินไป ตอบอะไรตามความจริง ไม่ใส่น้ำหนักอารมณ์ จนถูกมองว่าหยาบกระด้าง สี่ ไม่ชอบพูดคุยเรื่องเล็กน้อย สัพเพเหระ คุยเรื่องทั่วไปไม่ถนัด แต่ชอบคุยเรื่องลึกๆที่สนใจจริงๆ ห้า ชอบพูดพรั่งพรู บรรยายเยอะเหมือนเลคเชอร์หน้าชั้นเรียน หยุดไม่ได้ เวลาพูดเรื่องที่สนใจจะเล่าแบบไม่หยุด หก สนใจเรื่องเฉพาะด้าน หมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนรู้ลึกมากกว่าคนทั่วไป เจ็ด ทำพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆ เช่น ขยับมือ ขยับขา หรือว่าเล่นของเล็กๆ เพื่อลดความเครียด แปด ไวต่อประสาทสัมผัสมากกว่าคนทั่วไป รำคาญแม้เสียงเบาๆ แสงจ้า กลิ่นแรง หรือว่าผ้าบางชนิด เก้า เข้าสังคมลำบาก ไม่เข้าใจกติกาที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือมารยาทสังคมที่ไม่ประกาศชัดแจ้ง ทำให้ดูเป็นคนแปลก สิบ ปกปิดตัวตน พยายามแกล้งทำตัวปกติเพื่อให้เข้ากับสังคม แต่ข้างในรู้สึกเหนื่อยมาก สิบเอ็ด การใช้ภาษาแปลก พูดเร็วเกินไป พูดเป็นทางการเกินไป หรือว่าทวนคำซ้ำๆ ชอบจำคำพูดที่มาจากหนังสือ หนัง หรือว่าเพลง สิบสอง หมดพลังหลังจากเข้าสังคม ต้องใช้เวลาพักนาน หรือเจอภาวะหมดแรงเมื่ออยู่กับคนเยอะๆ สิบสาม ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ไม่ถนัดโกหก ไม่เล่นเกมทางสังคม สิบสี่ สังเกตรายละเอียดเล็กๆ เห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม อย่างเช่นเสียงเบาๆ หรือว่าคำผิด สิบห้า อารมณ์แตกต่างจากคนทั่วไป บางคนรู้สึกมากเกินไป อ่อนไหวมากไปเป็นพิเศษ บางคนบอกอารมณ์ของตัวเองไม่ถูก สิบหก รักที่จะทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆ ชอบความคุ้นเคย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน สิบเจ็ด ไม่อินกับเทรนด์ ไม่ตามแฟชั่นหรือกระแส แต่สนใจเฉพาะสิ่งที่เป็นเฉพาะทางของตัวเอง สิบแปด ถูกมองว่าเย็นชา ภายนอกอาจจะดูไม่แคร์ แต่จริงๆแล้วมีความรู้สึกและห่วงใย เพียงแค่แสดงออกต่างออกไป